สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามารีวิววิกผมชายตัวนี้นะครับ ก็ ผมก็ยังไม่รู้นะมันเป็นทรงอะไรนะ ผมยังไม่ได้แกะนะครับ ก็ราคา 799 จากปกติ 1,200 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะทรง ปึ๊บอันนี้เก็บไว้เอาไว้ใส่วิกรอบหลังได้นะทุกคน อันนี้ก็เก็บไว้ได้ นี่แกะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นี่เราก็แกะแบบนี้นะครับ นะ อันนี้ก็มันจะเป็นตัวจัดทรงข้างในนะมันหลุดออกมานะเมื่อกี้ ใส่นี้ปุ๊บแล้วก็เอาออกมานะครับ ทรงนี้นะเดี๋ยวขอดูก่อนโดยรวมเป็นไงบ้าง แสกข้างครับ ชัดเลยทรงนี้แสกข้าง นะเดี๋ยวมาดูวิธีใส่กันเถอะ อันดับแรกก็จะมีช่องริบบิ้น ไม่รู้เห็นไหมนะครับ จะเป็นช่องริบบิ้นตรงนี้นะ ลองสังเกตดูชัดๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตะขอสองตัวแบบนี้ ตัวหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะไม่โฟกัสนะกล้องนี้มันไม่ได้โฟกัสใกล้นะครับ เราก็เกี่ยวเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บ อันนี้ผมปรับแบบ ขนาดใหญ่สุดเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันนะครับ ก็จะมีจอนด้วยนะวิกทุกวิกมีจอนนะครับ นี่ จังหวะนี้แหละมาครับ มาดูว่าจะใช้เวลาเซตตรงกี่นาที ครับ ใส่ไปทำงานได้ใส่ในชีวิตประจำวันได้นะครับทรงนี้นะ เฮ้ยทำไมง่ายจัง ง่ายมาก อ๋อมีหวีด้วยหวีโผล่มาจากอากาศเมื่อกี้ ครับ ขอเซตทรงดีๆก่อนนะ มันยังไม่เป็นทรงนะครับมันยังไม่เข้าล็อกนะครับตอนนี้นะ เซตทรงดีๆ แต่ตัวนี้ท้ายทอยผมว่าน่าจะเนียนนะครับนะ ตรงท้ายทอยน่าจะได้อยู่ เซตไปเลย ผมเป็นคนหัวใหญ่อยู่แล้วนะมาใส่แบบนี้ใหญ่กว่าเดิมนะครับ แต่ก็สวยนะครับเนี่ย นะครับผมไปแบบเร็วๆเลยนะครับตอนนี้ คอยดึงพวกเส้นผมที่มันค้างอยู่ข้างในครับ ดึงออกมาด้วยนะ เพราะมันชอบมีเส้นผมไปค้างอยู่ข้างในใต้วิกนะครับ อันนี้ไม่มีละโอเค นะครับ ขอดูผ่านวิดีโอหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่มีกระจกนะครับ ตอนนี้ นะโอเค โดยรวมก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ออกมาโอเคมากนะครับ ปรับให้ธรรมชาตินิดนึงนะครับ ทรงนี้นะครับ ราคา 799 จากปกติ 1,200 นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูโดยรวมนะครับ นี่นะครับ ดึงท้ายทอยลงให้สุดนะ ข้างหลังก็จะเป็นงานของเขาเลยนะ คือแบบวิกพวกนี้นะครับ มันเก็บท้ายทอยอยู่แล้วนะ นี่นะครับ ราคา 799 จากปกติ 1,200 บาทนะครับ สนใจทักแชทแอดมินเพจหรือโทรมาที่ 0818268893 ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ